สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AOFFER Caster นะครับ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
วันนี้อยู่กับ ผมในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ
Smash them!
วันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นมีชื่อว่า Alpha นะครับ
All troops deployed!
มันสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะที่ผมเล่น Cyclops นะครับแล้ว Alpha มัน ulti ไกลนะครับ ผมเลยอยากรู้ว่าเออมัน ulti ไกลแค่ไหนนะ ก็เลยหยิบมาเล่นเนาะ <laughs> ตัวนี้ผมก็พอเล่นพอเล่นเป็นบ้างนะครับตัวนี้แต่ไม่ได้เล่นบ่อยนะ ตอนซื้อมาใหม่ๆนี่คือกด กดรัวๆนะคืออยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ รู้สึกว่าถ้าเราตีไปเรื่อยๆเนาะ ที่ผมรู้สึกผมกับเขานี่เจ็บพอๆกันเลย
First blood.
อันนี้ skill สองมันจะดูดเลือดนะครับ นี่พอสไลด์หลบด้วยอ่ะ
You have slain an enemy.
เรารู้อยู่แล้วว่านายจะใช้มุกนี้ คือคนเล่นชูส่วนมากก็ใช้กันบ่อยนะครับมุกเนี่ยมุกที่แบบ อ่ากด skill ไปเรื่อยๆจนแบบจะครบสามครั้งนะครับใน skill หนึ่ง แล้วครั้งที่สามเนี่ยเขาก็จะ flicker มา stun เรานะครับ เออแต่เราก็เกือบไปนะครับ นี่ผมจะไม่กลับบ้านนะเพราะว่าไอ้ รีเลือดมันจะ cooldown เสร็จแล้วนะ
An enemy has been slain.
โอเคได้เลือดมาครึ่งหลอดอันนี้น่าจะเพียงพอแล้วนะ
Ally has been slain.
อุ๊ยโดนปะอ๋อโดนอยู่นะ เอ้าอันติไม่ยอมเล็งอ่ะเพื่อน เอาไป อุ๊ยอามอนมา เมื่อกี้ผมอันติไม่ยอมเล็งนะครับคือผมเห็นว่ามันอยู่ใกล้เนาะผมก็เลยไม่กดเล็งนะครับ เออ ทำไมทำอย่างนั้นเล่า ทำไมทำอย่างนั้น <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรครั้งหน้าเอาใหม่เนาะ ไม่ถึงทำใหม่ครับไม่ต้องเล็ง <laughs> เราเล่นนะเดี๋ยวผมจะพยายามเล็งดูเนาะ คือผมชอบกดไปเลยอ่ะ มีตัวไหม อ๋อไปล่างกันหมดแล้วนะครับ ไปอยู่ที่เลสลี่แทนนะครับ เจอชูนี่เราไม่ควรยืนอยู่ใกล้ป้อมนะครับ เพราะชูเขาจะเตะเราเข้าป้อมเนาะ น่ากลัวนะ ผมไม่ชอบเลยอะ
Ally has been slain.
เราต้องรีบเลาะป้อมเขาออกแล้ว โอเค ชูหายไปไหนก็ไม่รู้นะ
Our turret has been destroyed.
flicker ก็ไม่มีแล้วด้วย ออกมาละ เราตีตัวนี้หน่อย
Clear up lane.
อืม ผมรู้สึก ulti มันก็ไม่ได้ อาจจะว่าไกลมันก็ มันก็ถึงอยู่มั้ง ไอ้ตรง ไอ้ตรงเนี้ย คือผมเคยโดนนะ ไอ้ใส่ขอบคลิปที่แล้วที่มันโดนตรงขอบ ขอบกำแพงอะครับ คือผมรู้สึกว่ามันไม่โดนเนาะ แต่มันก็โดนอะ ก็ผมลองไปเล็งดูดีกว่า แต่ไว้มีโอกาสไปกลางก่อนนะ ยิงตัวนี้ส่วนมากเขาไปฟาร์มกันเนาะ แล้วผมมายืนเลน อี เอ็กซ์ พี เนี่ย fighter ผมเอามายืน อี เอ็กซ์ พี หมดอะ
Destroyed a turret.
อ่า แล้วผมจะออก แล้วผมขอดูฝ่ายตรงข้ามก่อน อุ๊ย ดีนะครับ เราถอยมาก่อนเนาะ เออ ใช่ ฝ่ายตรงข้าม ชูเป็นเจาะเกาะนะครับ งั้นผมจะออกเป็นอันนี้เนาะ กันเจาะเกาะ มันมีอีกตัวหนึ่งอะ อยู่ตรงนี้บอก อ๋อ ไปแล้วนะ เพื่อนเรานายไม่ต้องมาดูเราก็ได้นะ เราอยู่ได้อะ เอา โดนอยู่นะครับ ไกลอยู่เนาะ อาหมอนมา เอา มาก็ตายดิ เลือดน้อยแค่นี้ อุ๊ย เดี๋ยวเขาจะ flicker มา ผมไม่รู้เขาใช้ไปหรือยังอะ แต่ในป้อมไม่มี creep อะ เอา ผมอยากเอาป้อมออกอะ อันติอีกสี่วิ อ๋อ ดีนะครับ มีเอสเตทอยู่ใกล้ อยู่นั้นหรือเปล่า เอา นายไม่มี passive แล้วนายก็ตายซะ อุ้ย ulti ไกลอยู่นะครับเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เอาป้อมออก เอาป้อมออก เอาป้อมออกเพื่อน เราเบื่อป้อมนี้แล้ว เอาออกให้เราหน่อย
Destroyed a turret.
โอเค เดี๋ยวไปเอาเต่านะ มานาผมเหลือนิดเดียวเองอะ มันต้อง item รีมานาด้วยปะเนี่ย ปกติถ้าเล่นฟาร์มมันจะได้ buff ฟ้าเนาะ มันก็จะทำให้ใช้มานาน้อยลง โอเค
Ally has slain the turtle.
เอา มาไปมาแล้วนะก็ต้องโดน อุ๊ย โดนแช่ อุ๊ย เวกซาน่าโดนครับ เอ้า ตัวนี้เขาไม่มี passive นะครับ ปาไปก่อน อุ๊ย โดนแข็ง ผมไม่อยากพุ่งเข้าไปในป้อมอ่ะ ผมตาย
Shut down.
อย่างกับเล่น อ่า ทางเดียวนะ ได้ไหม โอเค ได้อยู่นะครับ อุ๊ย Energy หมดแล้วมั้งเพื่อน ตาย หรือเปล่า อุ๊ย <laughs> นิดเดียวนะ แล้วผมไปแช่งให้เพื่อนตายทำไมเนี่ย ขอโทษเพื่อน อ๋อ แฟนนี้ไปดันบนนั้นผมจะไปดัน กันล่างนะครับ แล้วผมได้ไอเทมชิ้นนี้ผมจะออกเป็นกันเวทนะครับ เพราะว่าทีมผมมันไม่มีแท้งเลยเนาะ เออ ถ้าไม่มีก็มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของ fighter นะ เพราะว่าโลมันเป็นตัว heal นะครับ งั้นเราก็ต้องออกแท้งเนาะ งั้น damage ของ damage ผมจะออกแค่ขวานดูดเลือดนะครับ โอเค ผมได้อันนี้ละ ได้เกาะแล้ว ชิ้นต่อไปก็ชิ้นนี้เลย เกาะอาเทนา เอามากันอามอนกับ อาออโรล่านะครับ แล้วผมรออามอน จะออกมาไหม ออกมาหรือเปล่า เนี่ยมาละ ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึง นิดเดียวนะ เอาหลอด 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 หลอดได้เพื่อน สบายเลย มีใครมาไหมเนี่ย โอ้แฟนนี้เข้าลึกไปมันเนี่ย มันไม่มีคนมา ตอนนี้ฟาร์มเราตายอยู่นะครับ ผมคิดว่าเรายังไม่ควรเอาหลอดตอนนี้เนี่ย อุ๊ย อุ๊ย มันโดนอะไรนักหนาเนี่ย คือไม่ได้ขยับเลยนะเมื่อกี้ ทีเดียวโอ้ยไม่โดน คือเมื่อกี้เหมือนผมจะเข้าผมโดนไอ อะไรนะ คูป้าอันติ พอจะเข้าอีกรอบนึง โดนออโรล่าแข็ง เออ ไม่ต้องทำอะไรละ ยืนเฉยๆนะ ไม่น่าตายนะ ตอนนี้ carry ผมน่าจะ แบกไหมแบบ แบกนะครับ แบกผมเนี่ยแหละ <laughs> อุ้ยเพื่อนคีปเราขอได้ไหมเออไม่ได้นะครับเขาเร็วกว่า แต่จริงผมอยากได้หลอดอ่ะมันไม่มีใครไปเอากับผมอ่ะผมกลัวไปเอาคนเดียวแล้วโดนอามอน แย่งไปนะ ดันคีปเข้าไปก่อนก็ได้มั้งเออ carry ตายละผมคิดว่าเขาน่าจะกลับไปละ น่าจะเลิกซ่าแล้วหรือเปล่า เราไปหลอดกันเถอะ อ่าเรียบร้อย เอาไงจะจะไปอีกไหม คือผมอยากได้หลอดนะครับอ่าแล้วทีนี้มานะอันนี้มันน่าจะมากันเฉยๆโอ้ไม่ได้ เฮ้ย carry ผมมา อุ้ยมันกะจะเอาโดนสองตัวนะครับแต่มันโดนตัวเดียว เอา เอาหลอดเถอะเพื่อนเพื่อนขอร้องละ ไหว้ละหลอด เออมายัง มาเถอะ เอาอามอนอยู่บ้านนะครับมันก็สบายใจละ เอาอย่างสบายใจนะ อ่า สบายใจที่ไม่มีอามอนแต่ก็ยังมี ออโรรา ไม่ถึงอ่ะ เขาน่าจะฟาร์ม buff แดง ไป หลอดก็ไม่ได้ นี่แล้วผมจะออก item ชิ้นต่อไปเป็น ออกกันเวทอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ ชิ้นนี้เลย ที่ผมอยากออกผ้าคลุมเขียว เอาโอเคแล้วผมคนเดียวละ ไม่ได้ขยับนะ คือผมว่าแพ้อีกอะเกมเนี้ย เพราะว่าเหมือนทีมเล่นแบบ เหมือนโยนนะครับ ผมบอกก่อนว่าเออยูนั่นแหละโซโล่
Our turret has been destroyed.
คือผมว่าเอสเตทไม่ไปอยู่กับเขานะครับแต่คือเขาว่าไปดันลึกเกินไปนะเขาไปอยู่ตรงเนี้ย แล้วคือมันไม่มีเพื่อนเลยนะครับในบริเวณนั้นน่ะมันมีแค่ผมคนเดียวนะ ก็คือเขายิงสู้กับไลลาเขาต้องอาศัย อ่า skill ที่มัน wind walk ครับเขาถึงจะแรงเนาะนี่คือเขาโดนไลลายิงเรื่อยๆนะครับ เขาก็เลยไม่ได้ walk เนาะ แล้วพอไม่ได้ walk เนี่ยมันก็ไม่ได้อ่าได้ damage ที่มันยิงทะลุเกราะก็ไม่ได้ damage ส่วนนั้นเนาะเขาเลยยิงสู้ไลลาไม่ได้ คือเมื่อกี้ผมเห็นไลลาโดนอีกทีเดียวก็คือตายละ แต่ไลลาก็ไม่ตายนะ โอเคเล่นระวังกันยังเพื่อน อุ้ยทำไมไม่ไปอ่ะ เมื่อกี้มันกดไม่ติดหรือยังไง อ่า ผมต้องเดินนำเนาะ เดี๋ยวเราเช็คคุ้มให้ เออเนี่ย ก็มีมาแล้วตรงนี้หนึ่งตัวเนี่ย วิอามอนอยู่ข้างล่าง อามีสองตัวนะครับ อุ้ยทำไมผมกด skill ไม่ติดอ่ะ อุ้ยทำไมอ่ะ คือเมื่อกี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงผมถึงกด skill ulti ไม่ติดอ่ะ ทำไมอ่ะ
Take down the Lord.
เออไม่ได้ละไม่ได้รอละ เพื่อนโดนอยู่ เออรอบนี้ carry ไม่ได้มากับเราด้วยเนี่ย มันต้องไปเอาตัวหลังอ่ะ โอเคเกือบตายนะครับ ผมเนี่ย พ่อขอสะท้อนก่อนมั้งเนี่ย หลังจากได้ไอ อ่าเกาะกันเวทสีเหลืองอะ รู้สึกโดนไลลายิงเจ็บมากเลยอะ ผมรู้สึกผมกด skill ulti ไม่ค่อยติดหลายรอบแล้วอะ ผมรู้เน็ตผม ping หรือมันเป็นเพราะอะไรมันถึงกดไม่ติดอะ หรือว่าผมกดเลื่อนเกินไป ไปถึงแบบอันตรงยกเลิกอะ เมื่อกี้เพื่อนใช้ skill ulti ช้าไปนิดนึง เกือบได้อาร์มอร์ดแล้วนะ ตอนนี้ผมจะเล็งไลลานะ เอาหลอดได้ไหม
Let's get the Lord!
เออ ออกสะท้อนมาเป็นผลมัน ผมให้เขาเอาได้ไหมแล้วผมไป ไปเนี่ยไปไปแทงอะ
Ally has slain Lord. Ally has shut down. An enemy has been slain. Double kill.
ชูมา <coughs> ขออภัยครับ โอเคเราได้หลอดอยู่ แต่เราไปเอาไอ้คูฟ่านะครับ มันก็ชูเนี่ย เล่นมากยิงแรงมากเลยอะ แล้วผมกดฮิวทำไมเนี่ย โอ้ไม่ได้แล้วครับไลลาเกิดเนาะน่าจะได้แค่ป้อมกลางครับไม่น่าจบครับ
Your team destroyed a turret.
น่าจะอีกสักพักแล้วก่อนจะจบ เออผมได้เกาะเหลืองแล้วเนี่ยตอนนี้มันออกอะไรไปแล้วอะ ลืมดูนะ นี่ผมเอาเกาะนี้ไปเลย เพราะผมรู้สึกมันกันกายภาพน้อยนะครับ ผมอยากได้กันเยอะๆเอานี่ดีกว่า เอาสะท้อนไปเลยนะ
Mega kill!
ทีมผมมีแฟนนีออกตัดเลือด เม็กซาน่าออก ออกสองคนน่าจะเพียงพอแล้ว โอ้ตอนนี้ไลลาตายไปแล้ว เรา ไม่ไม่เอาป้อมกันหรอเพื่อน น่าจะไม่มีคนยืน โอเคเรามายืนให้แล้ว
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
อุ้ยรีบออกมาก่อน จบเถอะ อุ้ยผมเผลอไป skill โดนไอ้ไอ้ชูอะ ได้ปะเนี่ยอุ้ยไลลานี่เออ <coughs> โอ้ยขอโทษครับ <coughs> โอ้ย ลุ้นมากไปหน่อยนะ จบเถอะขอร้องอ่ะ <laughs> เออคลิปจบให้นะครับ จบสักทีนะ ผมคิดว่าจะไม่จบละ เห็นวิ่งแบบยิงยักยิงยักกันนะ คือเราไม่ควรทำนะครับ วิ่งยิงยักยิงยักแบบนั้นนะครับ เออ คือเกมจบได้ควรจบนะครับ โอเค ถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปครับ บ๊ายบาย